ไทยมีลุ้น MG เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าตัวแรง สามร้อย แรงม้า ต้องบอกว่าหันหัวเรือบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัวแล้วครับสำหรับ MG หลังจากที่มีการเปิดตัว New MG อี พี ทำตลาดในประเทศไทย กระแสยังไม่ทันหายก็มีข่าวออกมาอีกแล้วว่า MG เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของตัวเอง โดยในรอบนี้ข่าวว่าจะเป็นรถยนต์สไตล์สปอร์ตคูเป้แบบ สอง ประตู และเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือรถยนต์กลุ่มแรกๆที่จะทำตลาดนั้นจะเป็นรถยนต์พวงมาลัยขวาที่จะใช้ทำตลาดในประเทศออสเตรเลีย ประเทศอังกฤษ ซึ่งอาจจะรวมถึงประเทศไทยด้วยก็เป็นได้ สำหรับ Sport อี วี คันใหม่ของ MG นั้นคาดว่าจะใช้ต้นแบบจาก mg e-motion Concept รถยนต์ต้นแบบที่ถูกเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ตัวรถนั้นมาในแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบ สอง ประตู แต่สามารถโดยสารได้ทั้งหมด สี่ ที่นั่ง ส่วนด้านพละกำลังนั้นเมื่อเทียบจากสเปคของ MG E-motion ที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั้น ตัวรถจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง สอง ตัว เพื่อทำให้รถสามารถขับเคลื่อนในแบบ All Wheel Drive ได้ โดยพละกำลังของมอเตอร์นั้นไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่มีข้อมูลบอกว่าตัวรถสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่ วินาที และสามารถขับได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งนั่นเป็นข้อมูลเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ส่วนในเวอร์ชันผลิตจริง สมรรถนะของรถอาจจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้อีกก็เป็นได้ครับ ในส่วนของราคาจำหน่ายนั้น หลายสื่ออ้างถึงบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารของ MG ที่เคยออกมาบอกว่ารถรุ่นจำหน่ายจริงนั้นจะมีราคาเริ่มต้นเพียง สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษี และเป็นเพียงราคาที่คาดการณ์เท่านั้น สำหรับในตอนนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงข่าวลือออกมา แต่ข่าวนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าเทคโนโลยีด้านไฟฟ้าของ MG ตอนนี้ถือว่าพัฒนามาไกลมากพอสมควร อาจจะเรียกได้ว่าพัฒนามากกว่าค่ายรถยนต์ใหญ่ๆหลายค่ายซะอีก การที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ออกมาอีกสักหนึ่งคันนั้นคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สำหรับ New Sport MG คันนี้คาดว่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับ Porsche Taycan และ Tesla Model สาม Performance ในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า สุดท้ายก็ต้องยอมรับเลยครับว่า MG นั้นกล้าที่จะเปลี่ยนเพื่อนำตัวเองเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าก็เป็นได้ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับ New Sport อี วี จาก MG คันนี้ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ